เรียกแค่นี้ไง ช้าไปอ่ะ 4 3 2 โชคดีนะ ช้าเลยไม่เหยียบคันเร่งเลย ไม่เหยียบคันเร่งเลย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
แม่ไม่ต้องแคร์ใครอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
ต่อให้เหลือเธอคนเดียวในโลกใบนี้ ฉันก็จะไม่เอาเธอเป็นเมีย ได้ยินไหม เฮ้ย
คัด เล่นต่อ แขนมันแดงหมดแล้วแขนข้างมันเนี่ยเสื้อขาดอ่ะนะคะ เตรียม
โอ้ยไม่เหนื่อยอย่างเงี้ย
ก้าวเหยียบกัน
ไอ้ ไม่ร่วง ไอ้
ไม่แม่ผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์
ยังไม่พูดเหรอ
ช่วยกลับมากวนหัวใจ